บอลจบแต่คนไม่จบนะครับโอ้โหคายวอล์คเกอร์ปรีเข้าไปหาโยเวอร์พร้อมจะบวกอยู่แล้วครับจะเข้าอุโมงค์นะแต่ตอนนี้มันมีจังหวะประเด็นกันเล็กน้อยครับเนี่ยโอ้โหจอมันบลูก็เข้าปรีเข้าไปด้วยครับร่างโย่งของเรานะจะบวกกันอยู่แล้วครับจังหวะนี้เพื่อนๆหรือว่าหลายๆคนเนี่ยก็ต้องเข้ามาปรีเข้ามาช่วยมาห้ามนะครับไม่ให้เรื่องมันบานปลายแยกออกมาหน่อยฮาแลนด์มึงเดินออกมาดิคายวอล์คเกอร์มึงออกมาหน่อยโอ้โหเอาเราจะเกิดเรื่องเอานะครับหัวมันก็ร้อนฉุนไปเลยสำหรับวอล์คเกอร์ตอนนี้นะครับมีประเด็นก่อนเข้าอุโมงค์เล็กน้อยเลยทั้ง2ทีมนะต้องมาปรามกันหน่อยนะครับมาตามข่าวนี้กันเลยนะครับ ถือว่าเป็นประเด็นเดือดหลังเกมครับฮาแลนด์กับวอลเกอร์จะไปเอาเรื่องสตาฟของไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลมันเป็นประเด็นที่ว่าบอลจบจริงๆแต่คนยังไม่จบเหมือนเดิมครับมีการเปิดเผยว่าคาร์วอลเกอร์กับอลิงบลาวฮาแลนด์จอมันบลูไปกระทบกระทั่งกับทีมงานสตาฟของอาร์เซนอลหลังเกมที่แมนซิตี้ครับบุกไปแพ้ที่เอมิเรตสเตเดียมด้วยสกอร์1-0โอ้โหเมื่อคืนแบบสุดดราม่านะครับ กราเบียลมาติเนลลี่ครับยิงประตูชัยนาทีที่86ช่วยให้อาร์เซนอลคว้าชัยชนะได้สำเร็จพร้อมกับทาบแต้มกับจ่าฝูงอย่างท็อตแนมฮอตสเปอร์ก่อนพักเบรกทีมชาติสุดสะเดาไปเลยนี่ก็ตามหลังจบเกมเกิดเหตุวุ่นวายเล็กน้อยเมื่อมีการจับภาพได้ว่าคายวอลเกอร์กับอลิงบลาวฮาแลนด์ครับมีปัญหากับนิโคลัสโยเวอร์โค้ชลูกตั้งเตะของอาร์เซนอลซึ่งเคยทำงานให้กับแมนซิตี้ระหว่างที่ทั้งสองสโมสรกำลังเดินเข้าอุโมงค์นะครับ วอลเกอร์มีการพูดจาและประชันหน้ากับโยเวอร์ก่อนที่ฮาแลนด์จะเข้าไปผสมโรงพร้อมบวกนะครับซึ่งเดือดร้อนถึงหลายคนที่อยู่บริเวณนั้นต้องเข้าไปแยกไปปรามซะหน่อย มีการเปิดเผยว่าต้นตอของเรื่องนี้ครับมาจากการที่คายวอลเกอร์ปฏิเสธไม่จับมือกับโยเวอร์ซึ่งโยเวอร์ไม่ยอมจึงเข้าไปฟ้องกับทีมงานผู้ตัดสินจนเกิดเรื่องบานปลายเข้าซะได้นะครับ บรรยากาศของแมนซิตี้ตอนนี้ไม่ค่อยสู้ดีเลยนะครับหลังพวกเขาแพ้3จาก4เกมหลังสุด หันไปฝั่งของเป๊ป กัวเดล่ากันหน่อยครับเมื่อถูกถามเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นก่อนจะเดินเข้าอุโมงค์นะครับเป๊ปก็ส่ายหัวจากนั้นก็อมยิ้มแล้วพูดว่าผมรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ผมไม่อยากจะพูดเลยอันนี้คือสิ่งที่เป๊ป กัวเดล่าได้ให้สัมภาษณ์นะครับจะบอกว่าความพ่ายแพ้ในครั้งนี้จะไม่แมนซิตี้ตกไปอยู่อันดับ3ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษก่อนจะเข้าสู่ช่วงเบรกทีมชาตินับว่าเป็นเกมสุดท้ายที่โรดี้ติดโทษแบนครับหลังเจ้าตัวโดนใบแดงในเกมชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ด้วยขณะเดียวกันครับจอมันบลูอลิงบลาวฮาแลนด์ฟอร์มตกลงไปเยอะเลยในช่วงหลังครับยิงได้แค่ลูกเดียวเท่านั้นจากการลงเล่น5นัดหลังสุดให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับโอ้โห ไปกันใหญ่เลยครับทีนี้ ไม่รู้ว่าจะกลับมาได้หรือเปล่าสุดกูนะอลิงบลาวฮาแลนด์ครับ5เกมยิงได้ลูกเดียวตอนนี้ครับต้องมาตามว่าจะเป็นยังไงต่อไปครับโรดี้ไม่มีผลเยอะแยะมากมายสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเมื่อคืนเกือบปรีบวกกันเข้าแล้วนะครับโอ้โหจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้จวดๆ